สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ ยี่สิบเก้า หลังจากที่การประลองของเหล่าสาวก็รู้ผลผู้ตัดสินจะทำการยุติการต่อสู้พร้อมทั้งจดบันทึกคะแนนแล้วทำการขานชื่อต่อไปออกมาทันที ต้วนหลิงเทียน ในที่สุดผู้ตัดสินก็ขานชื่อต้วนหลิงเทียน สนามประลองที่สาม หลิงเทียนรีบย้ายร่างไปยังเวทีประลองนั้นทันที ฝ่ายตรงข้ามของเขาเป็นชายหนุ่มที่ดูแข็งแกร่งและตรงไปตรงมา ข้าลี่เฉินโปรดชี้แนะข้าด้วย ชายหนุ่มตรงหน้าช่างสุภาพและร่าเริงนักผิดกับร่างกายที่กำยำของมัน ข้าต้วนหลิงเทียน ต้วนหลิงเทียนส่งรอยยิ้มกลับไป ในสนามประลองอื่นๆ นั้นราวกับสนามประลองเข่นฆ่ากันอย่างจริงๆราวกับพวกมันไม่เห็นว่านี่เป็นการประลองเพื่อวัดระดับมันยากที่จะมีใครกล่าวสนทนากับอีกฝ่าย เพราะทุกคนล้วนต้องการเอาชนะคู่ต่อสู้ให้รวดเร็วที่สุด ทว่าลี่เฉินนั้นแตกต่างจากผู้อื่น ฟึบ ลี่เฉินเคลื่อนย้ายร่างกายของเขาร่างกายที่กำยำของเขาเคลื่อนไหวราวกับไร้น้ำหนัก ด้วยการเคลื่อนย้ายที่ใช้ออกด้วยกำลังระดับช้างแมมมอธโบราณหนึ่งตัวทำให้เกิดลมกรรโชกพัดมาถึงหลิงเทียนบ่งบอกว่ากระบวนท่านี้รวดเร็วถึงเพียงใด วิชาท่าร่างวิญญาณอสรพิษเคลื่อนกาย ต้วนหลิงเทียนเคลื่อนที่ไปหามันเช่นกัน ในในแง่ของความเร็วดูเหมือนหลิงเทียนจะเหนือกว่าชายหนุ่มที่ดูกำยำคนนี้เล็กน้อย และแน่นอนว่าหลิงเทียนใช้ออกด้วยกำลังระดับช้างแมมมอธโบราณหนึ่งตัวเท่านั้นเพื่อไม่เป็นการเอาเปรียบลี่เฉิน ไม่ว่าลี่เฉินจะทำการจู่โจมสักเท่าไรก็ไม่อาจสัมผัสได้แม้แต่ชายเสื้อของหลิงเทียน ข้ายอมรับความพ่ายแพ้ ทันใดนั้นเองลี่เฉินพลันหยุดลงและกล่าวยอมรับความพ่ายแพ้ออกมา เพราะอะไรกัน จนถึงตอนนี้มีเพียงวิชาท่าร่างเท่านั้นที่ข้าเหนือกว่าเจ้า ทำไมเจ้าถึงรีบร้อนยอมรับความพ่ายแพ้นักเล่า ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามออกมาด้วยความประหลาดใจเล็กน้อย แค่นั้นก็เพียงพอแล้วเจ้ารวดเร็วกว่าข้าหมายถึง ไม่ว่าข้าจะทำเช่นไรก็ไม่อาจไล่ตามเจ้าทันหรือแม้แต่จะทำร้ายเจ้าได้เพราะเจ้าจะอยู่ในตำแหน่งที่ข้าไม่สามารถทำอันตรายได้ตลอดเวลาเช่นนั้นถึงจะสู้ต่อไปก็คงไร้ความหมายแล้ว ลี่เฉินหัวเราะออกมาอย่างจริงใจเขานับว่าเป็นคนตรงไปตรงมาผู้หนึ่งแล้วเขาก็กระโดดลงจากเวทีประลองไป ต้วนหลิงเทียนยิ้มอย่างอ่อนโยน ลี่เฉินผู้นี้ดูจริงใจอย่างมาก เขากระโดดตามมันลงมาจากสนามประลอง หืมเคอเอ๋อไปไหนแล้ว เมื่อต้วนหลิงเทียนกลับมาที่เดิมเขากลับไม่พบเคอเอ๋อเขาจึงหันมองไปรอบๆเพื่อค้นหานาง หลังจากนั้นไม่นานนักหลิงเทียนก็พบว่าเด็กสาวกำลังต่อสู้อยู่บนลานประลอง ฟุบ เด็กสาวยืนอยู่อย่างสง่างามบนลานประลองกระบี่อ่อนสะเก็ดดาวตกม่วงในมือนางท่าผ่านลำคอของคู่ต่อสู้อย่างน่าเกรงขาม เพียงนางส่งแรงอีกเพียงครึ่งปอนด์ลำคอของอีกฝ่ายคงถูกเชือดเฉือนจนต้องตกตาย ร่างกายของฝ่ายตรงข้ามถึงกับสั่นออกมาด้วยความหวาดกลัวมันกล่าวด้วยเสียงสั่นเครือพร้อมเหงื่อการที่หลั่งไหลออกมาค่ะ ข้ายอมรับความพ่ายแพ้ สาวน้อยเก็บกระบี่ของนาง ก่อนที่จะกระโดดลงจากลานประลองแล้ววิ่งไปหาหลิงเทียนท่ามกลางสายตาของผู้ชมที่มาดูการประลอง คู่รักที่ราวกับสวรรค์สร้างคู่นี้ช่างดึงดูดความสนใจของผู้คนนัก พวกมันล้วนอิจฉาแทบตายแล้ว ฮึม ห่างไปไม่ไกลนักมีชายหนุ่มสวมชุดคลุมสีเทาปักลายเงินที่เพิ่งได้ชัยชนะมาอย่างง่ายดายจ้องมายังหลิงเทียนด้วยแววตาอาฆาตเจือไปด้วยความริษยา ตอนนี้มันได้รับชัยชนะไปแล้วถึงสอง ครั้ง มันเป็นถึงผู้ฝึกยุทธระดับก่อกำเนิดโดยปกติแล้วเมื่อคู่ต่อสู้เผินห้ากับมันล้วนแล้วแต่กล่าวยอมแพ้ออกมาทันทีโดยไม่ต้องรอให้การประลองเริ่มมอต้นด้วยซ้ำ เวลาไหลผ่านไปอย่างรวดเร็ว ต้วนหลิงเทียนทำการแข่งขันไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ครั้งเอาชนะได้ทั้งหมดได้รับ ยี่สิบแปด คะแนน เคอเอ๋อได้รับชัยชนะ ยี่สิบแปด ครั้งได้รับ ยี่สิบเก้า คะแนน ผลลัพธ์โดยรวมของวันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่ต่างเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว สำหรับกระดานแจ้งระดับคะแนนนั้นก็ถูกนำมาติดตั้งไว้เพื่อให้ทุกคนได้รับชมคะแนนของสาวกทั้ง แปดสิบหก ชีวิตที่เข้าร่วมการประลองในครั้งนี้ อืม หลิงเทียนสังเกตเห็นถึงกลุ่มตัวเก่งได้ในเวลาไม่นาน นอกจากเขาและเคอเอ๋อยังมีอีกราวๆสิบ คนที่ชนะรวดเช่นกัน ในรายชื่อเหล่านั้นหลิงเทียนก็รู้จักเป็นอย่างดี ลี่ฉี ลี่หยวน ลี่ซ่ง ลี่อัน ส่วนห้าอันดับแรกนั้นสามารถเอาชนะไปได้ถึง ยี่สิบเก้า นัด พวกมันต่างมีคะแนนสูงถึง สามสิบ คะแนน ในห้ารายชื่อนั้นที่หลิงเทียนรู้จักก็มีลี่ซ่งและลี่อัน การประลองประจำตระกูลครานี้ถูกจัดได้อย่างยอดเยี่ยมนักแทบไม่มีผู้แข็งแกร่งได้ประลองกันเองในช่วงแรกๆเลยยอ เห็นได้ชัดว่าพวกมันจงใจจัดให้เหล่าผู้แข็งแกร่งทั้งหลายประลองกันในช่วงสุดท้ายของการแข่งขัน ต้วนหลิงเทียนก็เข้าใจได้ว่าทำไมผู้คนถึงคาดเดาผู้ชนะและผู้แข็งแกร่งได้อย่างง่ายดายเพราะทุกปีคงมีการจัดแบบนี้นี่เอง น้องหญิงเคอเอ๋อเจ้านี่น่ากลัวไม่ใช่ย่อยเลยนะได้ถึง ยี่สิบเก้า คะแนนเลยเชียว ลี่ฉีฉีเดินเข้ามาหยอกเย้าเคอเอ๋อ พี่หญิงฉีข้าเพียงลงแข่งขันประลองมากกว่าท่านเพียงเท่านั้น หากจำนวนครั้งการประลองของเราเท่ากัน ท่านก็คงได้คะแนนไม่ต่างอะไรจากข้านักหรอก เคอเอ๋อยิ้มรับเบาๆ คะแนนของลี่ฉีฉีนั้นเหมือนกันกับหลิงเทียนคือได้รับชัยชนะ ยี่สิบเจ็ด ครั้งมี ยี่สิบแปด คะแนน ทางตระกูลจงใจจัดการประลองเช่นนี้พวกเจ้าดูห้าคนแรกสิล้วนแต่เป็นสาวกที่มีระดับบ่มเพาะระดับก่อกำเนิดแทบทั้งสิ้น รองลงมาก็จะเป็นสาวกสายในที่มีระดับการบ่มเพาะร่างกายขั้นที่เก้า ที่พวกมันได้คะแนนสูงนั้นก็ย่อมเป็นเรื่องปกติเพราะไม่ว่าผู้ใดก็ตามที่เจอกับพวกมันล้วนกล่าวยอมแพ้ออกมาทันทีแทบทั้งสิ้นลี่ฉีค่อยๆกล่าวออกมา คิ้วของหลิงเทียนขมวดลงเล็กน้อยเมื่อได้ฟัง ทั้งหมดอยู่ในระดับก่อกำเนิด นอกจากลี่ซ่งและลี่อันแล้วยังมีอีกสามคนที่อยู่ในระดับก่อกำเนิดที่เขายังไม่เคยพบ สายตาของเขาจับจ้องไปยังรายชื่อบนกระดานอีกครั้ง ลี่ฉิงลี่เฟย ลี่หู ทั้งสามคนนี้เป็นสาวกชั้นในที่มีระดับบ่มเพาะอยู่ในระดับก่อกำเนิด ต้วนหลิงเทียนยังถือว่าวันนี้เจ้าโชคดีแต่ไม่นานนักพวกเราย่อมได้เจอกันแน่ถึงตอนนั้นข้าจะเล่นงานเจ้าให้สาสมเลยทีเดียวระวังตัวไว้เถอะ ลี่ซ่งที่กำลังพาลี่เซียวเดินกลับได้เดินผ่านพวกหลิงเทียนไปและมันก็ไม่ลืมที่จะหันมากล่าวเยาะเย้ยและยุยุหลิงเทียน ตัวโง่งม ทว่าต้วนหลิงเทียนพลันสบทออกมาหนึ่งคำพร้อมกับถมน้ำลายทิ้ง เจ้าว่ากระไร ร่างกายของลี่ซ่งที่กำลังเดินอยู่ถึงกับหยุดชะงักมันหันกลับมากล่าวถามหลิงเทียนด้วยสายตาและท่าทางเอาเรื่องสองตามันจ้องเขม็งไปยังหลิงเทียน เคอเอ๋อเรากลับบ้านกันเถอะ ต้วนหลิงเทียนกลับจูงมือเคอเอ๋อเดินจากไป ลี่ชีชีหันไปมองลี่ซ่งด้วยแววตาแปลกๆก่อนที่นางจะเร่งเดินตามหลิงเทียนและเคอเอ๋อไป ตอนนี้เองลี่ซ่งถึงเริ่มขยับร่างกายอีกครั้ง เมื่อเขาถูกสายตาเย้ยหยันจากรอบข้างทำให้ท่าทางของแปรเปลี่ยนเป็นน่ากลัว ฮ่าฮ่า ลี่ซ่งมันเรียกเจ้าตัวโง่งมแต่เจ้ายังยื่นนิ่งไม่ไหวติงข้าละนับถือเจ้าจริงๆทันใดนั้นเองข้างๆมันปรากฏชายหนุ่มสวมชุดคลุมสีเทากล่าวเยาะเย้ยออกมา ลี่อันอย่าคิดว่าข้าไม่รู้ถึงความต้องการของเจ้าอย่าได้พยายามยุแยงให้ข้าแตกหักกับมันตั้งแต่ตอนนี้ ในอีกสองวันไม่ว่าอย่างไรข้าต้องได้พบเจอกับมันบนลานประลองอย่างแน่นอน และข้าจะเอาชนะและดับความหยิ่งยโสหังของมันด้วยมือข้าเองไม่จำเป็นต้องให้เจ้ามากังวล หลังจากที่ส่งสายตาเย็นชาไปยังลี่อันแล้วลี่ซ่งก็หันไปดึงลี่เซียวให้มันเดินกลับบ้านอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ท่าทางของลี่อันพลันเปลี่ยนเป็นน่ากลัวมันรู้สึกไม่ได้ดั่งใจเล็กน้อยอีกทั้งยังรู้สึกเสียหน้าจากการถูกเมินอีกด้วย ในระหว่างทางกลับบ้าน น้องหญิงเคอเอ๋อวันนี้เจ้าได้เห็นลี่เฟยหรือไม่ลี่ฉีกล่าวถามสาวน้อยด้านข้างออกมา ลี่เฟย หรือ เด็กสาวสงสัยเล็กน้อย ใช่แล้วลี่เฟยที่เป็นสตรีที่งดงามที่สุดในบรรดาสาวกชั้นในฮิฮิ แต่ตอนนี้มีน้องหญิงเคอเอ๋อแล้วเกรงว่านางจะไม่ใช่ สตรีที่งดงามที่สุดอีกต่อไป ลี่ฉีกล่าวออกมาพร้อมรอยยิ้มซุกซน พี่หญิงฉีฉีล้อข้าเล่นอีกแล้ว อะไรเล่าข้าเพียงแค่กล่าวความจริงเท่านั้น ในขณะที่ทั้งสองสามสนทนากันอย่างออกรสนั้นอยู่ดีๆลี่ฉีก็กล่าวถึงลี่อันขึ้นมา ต้วนหลิงเทียน เจ้าต้องระวังเอาไว้ให้มาก การประลองประจำตระกูลปีที่แล้วมีสาวกสายในนับสิบสิบคนที่ถูกลี่อันลงมือด้วยอำมหิตจนต้องพิการลี่ฉีกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงและท่าทางที่จริงจัง พิการ ดวงตาของหลิงเทียนทอประกายวูบขึ้นมา ใครจะอยู่ใครจะไปหักยังไม่ถึงเวลาคงไม่รู้แน่ ในหมู่เยาวชนคนรุ่นใหม่ของตระกูลนับว่าลี่อันแข็งแกร่งเป็นรองเพียงลี่ฉิงเท่านั้นเขาค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าสาวกระดับก่อกำเนิดผู้อื่นเมื่อเห็นว่าหลิงเทียนไม่คิดจะแยแสคำเตือนลี่ฉีจึงกล่าวตักเตือนออกมาอีกครั้ง ดูเหมือนลี่ฉิงจะแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาผู้นำทั้งห้าคน มันมีระดับการบ่มเพาะอยู่ระดับใดกันล่ะ ในที่สุดต้วนหลิงเทียนก็กล่าวออกมา แต่ทว่าเขากลับไม่ได้กล่าวถามเกี่ยวกับลี่อันแม้แต่น้อยคำถามของเขากลับพุ่งเป้าไปที่คนแข็งแกร่งที่สุดอย่างลี่ฉิง เขาก็อยู่ในระดับก่อกำเนิดขั้นที่หนึ่งเช่นกัน แต่เหตุผลที่ลี่ฉิงแข็งแกร่งที่สุดนั้นเป็นเพราะ เขาได้ฝึกฝนวิชาต่อสู้ระดับห้วงมหับขั้นสูงดัชนีเอกบุรุษจนมีความสำเร็จในขั้นตอนผู้เชี่ยวชาญ อีกทั้งยังมีขั้นตอนความสำเร็จในระดับแก่นแท้ของวิชาท่าร่างและวิชาป้องกันระดับห้วงมหันรนบขั้นกลางอีกด้วยยอ นั่นเพียงพอให้เขาสามารถกวาดผ่านเหล่าสาวกสายในรุ่นนี้ได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้เขาได้ถูกขนานนามว่าเป็นสาวกที่แข็งแกร่งที่สุดและมีความสามารถในการสำนึกรู้ มากที่สุดในรุ่นนี้แล้ว ดวงตาของลี่ชีชีใช้แววเคารพเล็กน้อย ในขณะที่นางค่อยๆกล่าวออกมา พรสวรรค์ที่ติดตัวมาจากธรรมชาติที่สูงส่งย่อมมีผลทำให้การเพาะปลูกและฝึกฝนวิชาก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ความสามารถในการสำนึกรู้จะช่วยให้การตีความและทำความเข้าใจวิชาเป็นไปด้วยความรวดเร็ว หากกล่าวไปลี่ฉิงนับว่ามีพรสวรรค์และการหยั่งรู้ที่สูงส่งก็ไม่ผิด ความสำเร็จขั้นตอนแก่นแท้ของวิชาท่าร่างและวิชาป้องกันระดับห้วงมหันรนบขั้นกลางนั้นหรือ เทียบเท่ากับความสำเร็จในขั้นตอนผู้เชี่ยวชาญของวิชาระดับห้วงมหันรนบขั้นสูงในแง่ความสำเร็จของวิชาท่าร่างและวิชาป้องกันนับว่ามันเหนือกว่าข้าเล็กน้อย แต่ในแง่ของวิชาจู่โจมวิชาวาดกระบี่ของข้า หาได้หวาดกลัวดัชนีเอกบุรุษของเจ้าไม่ต้วนหลิงเทียนกล่าวพึมพำกับตัวเอง หากข้าใช้กำลังทั้งหมดในระดับช้างแมมมอธโบราณสามตัวต่อให้วิชาท่าร่างและวิชาป้องกันของมันจะเหนือกว่าข้าเล็กน้อย มันต้องปราชัยให้ข้าอยู่ดี ดวงตาของหลิงเทียนส่องประกายอย่างมั่นหมาย ครั้งนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยังไงตำแหน่งผู้ชนะเลิศย่อมเป็นของเขาอย่างแน่นอน ไม่ใช่เพื่อเกียรติยศชื่อเสียงหรืออะไรแต่เป็นเพราะความต้องการโลหิตหลิงซี่อายุสามร้อยห้าสิบ ปีเท่านั้น หลังจากกลับมาบ้านเขาก็เดินมายังลานบ้าน ฟึบ ฟึบ เส้นสายสีดำและสีขาวต่างพุ่งมาราวกับสายอสนีบาตมุ่งมายังข้อมือของหลิงเทียนและเคอเอ๋ออย่างรวดเร็ว พวกมันเลื้อยพันไปบนแขนก่อนที่จะผงกหัวพร้อมทั้งแลบลิ้นออกมาอย่างน่ารักราวกับจะกล่าวทักทาย งูเหลือมตัวน้อยช่างรู้จักพยักหน้าทักทายคล้ายคลึงกับมนุษย์นัก สำหรับเจ้าตัวน้อยทั้งสองตัวนี้ข้ารู้สึกไม่ค่อยเต็มใจเอาซะเลย คิดถึงเวลาที่เขาต้องปล่อยพวกมันทั้งสองตัวกลับไปหาครอบครัวของพวกมันหลิงเทียนได้แต่ถอนหายใจออกมาเพราะความเศร้าเล็กน้อย ข้าก็เสียดายเหมือนกันเจ้ากะ แต่หากเราไม่นำมันกลับบ้านบิดามันคงเศร้าเสียใจและทรมานอย่างยิ่ง เคอเอ๋อไม่อาจรั้งงูน้อยไว้ในลักษณะนี้ได้ ฟู่ฟู่ ราวกับงูน้อยทั้งสองจะไม่รับรู้ความลำบากใจของทั้งคู่พวกมันแลบลิ้นและส่ายคอไปมาอย่างมีความสุข วันต่อมาการประลองประจำตระกูลก็ดำเนินต่อไปอีกครั้ง ถึงแม้ว่าวันนี้การประลองจะทวีความรุนแรงมากขึ้นกว่าเมื่อวานแต่ภายใต้การจับคู่โดยอำนาจลึกลับ เหล่าสาวกที่แข็งแกร่งทั้งหลายก็ยังไม่ได้ปะทะกันเองสักครั้ง ทั้งต้วนหลิงเทียนและเคอเอ๋อยังไม่เจอคู่ต่อสู้ที่ทำให้ทั้งสองกดดันแต่อย่างใดพวกเขาจึงเอาชนะมาได้ตลอด เมื่อยามพลบเข้ามาถึงตารางประกาศคะแนนก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง วันนี้ต้วนหลิงเทียนมีการแข่งขันมากกว่าเคอเอ๋อหนึ่งครั้ง ทำให้ผลรวมของคะแนนทั้งคู่เท่ากันนั่นคือห้าสิบเจ็ด คะแนน ส่วนคะแนนสูงสุดยังคงเป็นสาวกันในที่แข็งแกร่งทั้งห้าคนที่อยู่ในระดับก่อกำเนิดซึ่งแต่ละคนมีหกสิบ คะแนน หลังจากผ่านไปสองวันการประลองที่ผ่านมาคงนับว่าเป็นแค่การอุ่นเครื่องเท่านั้น พรุ่งนี้สิคือของจริง สาวกชั้นในต่างสูดลมหายใจเข้าลึกๆทุกคนรับรู้โดยไม่ต้องมีใครบอกพรุ่งนี้การประลองจะเข้มข้นดูเดือดกว่าสองวันนี้อย่างเทียบไม่ติด ทันทีที่กลับมาถึงบ้านเคอเอ๋อก็รีบวิ่งเข้าครัวไปช่วยลี่หลัวเตรียมอาหาร ต้วนหลิงเทียนเมื่อมาถึงก็นั่งพักแต่ทว่าไม่ทันได้หายเหนื่อยก็มีกลุ่มคนไม่รู้จักมาหาถึงบ้าน เจ้าคือต้วนหลิงเทียนใช่หรือไม่ คนที่เดินนำมาเป็นชายวัยกลางคนที่ดูสุภาพ ท่านคือ ต้วนหลิงเทียนสับสนเล็กน้อย ข้าเป็นผู้ดูแลสาวกชั้นนอกลีอี หลังจากที่เจ้ากลายเป็นสาวกชั้นในแล้ว ทางนั้นก็จัดการเรื่องที่พักให้เจ้าในเขตตระกูลชั้นในวันนี้พวกเขาก็ทำความสะอาดที่พักเสร็จสิ้นแล้วข้าเลยนำคนมา สองถึงสาม คนเผื่อพวกเจ้าพร้อมจะย้ายบ้านกันพวกเราจะได้คอยช่วยเหลือเจ้าอย่างไรเล่า เสียงของชายวัยกลางคนเต็มไปด้วยความสุภาพแม้มันจะอาวุโสกว่าแต่ว่าก็ไม่ได้กล่าวเชิงดูถูกดูแคลนหรือสะกดข่มใดๆต่อหลิงเทียน เพราะข่าวลือของต้วนหลิงเทียนที่เขาได้ยินมานั้นนับว่าไม่ธรรมดาอย่างยิ่งในภายภาคหน้าเด็กหนุ่มผู้นี้คงเป็นตัวตนที่มันไม่อาจทาบชั้นได้มันจึงไม่กล้าล่วงเกินอีกฝ่าย ขอบคุณผู้ดูแลอีข้าวของที่ต้องขนย้ายของพวกเราไม่ได้มีอะไรมากมาย ต้วนหลิงเทียนรีบกล่าวขอบคุณออกมาพร้อมรอยยิ้ม หลังจากมันเขาไปแจ้งกับสตรีทั้งสองที่อยู่ในครัวแล้วทุกคนก็พากันย้ายไปบ้านหลังใหม่ เมื่อมาถึงบ้านหลังใหม่ทั้งสองสาวงามก็มุ่งตรงไปยังห้องครัวทันที หลังจากที่ลี่อี้จากไปหลิงเทียนก็สำรวจบ้านใหม่หลังใหญ่ของเขา บ้านใหม่มีขนาดใหญ่กว่าหลังเก่ามากซ้ำยังมีพื้นที่ลานกว้างที่ใหญ่โตกว่าลานกว้างเดิมหลายเท่า ยอดเยี่ยม หลังจากนี้ข้าไม่ต้องไปฝึกฝนวิชาท่าร่างที่ลานฝึกซ้อมอีกต่อไป ต้วนหลิงเทียนยิ้มเบาๆก่อนที่เขาจะเริ่มเคลื่อนไหว วิชาท่าร่างวิญญาณอสรพิษเคลื่อนกาย หลิงเทียนไม่คิดรีรออะไรเขารีบฝึกฝนวิชาท่าร่างภายในลานกว้างแห่งใหม่นี้ทันที ยืดหยุ่นแช่มช้อยทรงพลังดั่งอสรพิษรวดเร็วว่องไวดุจเส้นสายอัศนี ฟึบ ฟึบ งูน้อยทั้งสองตัวก็พุ่งไปเล่นตามต้นไม้ในลานกว้างพวกมันดูมีความสุขกันอย่างมาก ภาพร่างสีขาวและดำวุบไหวไปมาแว่วเข้าโสตประสาทการมองเห็นของหลิงเทียน ความเป็นไปได้ไร้จำกัด วิชาท่าร่างวิญญาณอสรพิษเคลื่อนกายของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดนั้นได้ถูกคิดค้นขึ้นเพราะมันสังเกตการเคลื่อนไหวและใกล้ชิดกับพญาอสากล่าวได้ว่าต้นแบบของท่าร่างนี้มาจากอสรพิษ ครั้งสุดท้ายที่ข้าได้มองเห็นและสังเกตท่าร่างของเสี่ยวเฮยข้าถึงกับตกอยู่ในภาวะรู้แจ้งนั่นทำให้ข้าสามารถดูดซับโอสถน้ำบ่มเพาะร่างกายเจ็ดกระบวนและผลวิญญาณธาตุทมิฬเพื่อใช้ในการฝึกฝนบ่มเพาะตามเคล็ดวิชาเก้ามังกรจักรพรรดิสงครามรูปแบบพญาอสรพิษจนสำเร็จไร้การติดขัดอีกต่อไปจนทำให้ข้าตัดผ่านไปยังระดับการบ่มเพาะร่างกายขั้นที่เก้า รูปแบบการเคลื่อนไหวของอสรพิษน้อยนี่ช่างสอดคล้องกับวิชาท่าร่างวิญญาณอสรพิษเคลื่อนกายนักไม่สิวิชาท่าร่างที่ข้าฝึกอยู่มีต้นแบบมาจากพวกมันต่างหากหลิงเทียนครุ่นคิดในใจ บางที ต้วนหลิงเทียนรีบจับจ้องไปยังสองร่างซุกซนตัวน้อยที่กำลังเล่นอยู่บนต้นไม้เพื่อเลียนแบบการเคลื่อนไหวของพวกมันให้เหมือนที่สุด ช้าเร็วแปรผันสลับหมุนวนหนุนส่งเสริมหลิงเทียนจมอยู่กับการวิเคราะห์ท่าร่างอย่างหลงลืมเวลา วิธีการนี้เป็นไปได้ ถึงแม้ว่าตอนนี้ขั้นตอนความสำเร็จของวิชาท่าร่างยังไม่ได้พัฒนาไปอีกขั้นแต่ทว่าหลิงเทียนย่อมรับรู้ได้ว่าตอนนี้วิชาท่าร่างของมันนั้นก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด พรุ่งนี้เมื่อการประลองประจำตระกูลสิ้นสุดลงข้าสัญญาว่าจะหาของอร่อยๆให้พวกเจ้าทั้งสองกินจนพุงกาง ต้วนหลิงเทียนมองไปที่งูน้อยซุกซนทั้งสองตัวด้วยอารมณ์เบิกบาน ต้วนหลิงเทียน เสียงที่คุ้นเคยดังออกมาจากนอกลานกว้าง เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าพวกเราย้ายมาที่นี้ หลังจากคนที่ส่งเสียงเดินเข้ามาหลิงเทียนก็ตกใจเล็กน้อยที่เห็นลี่ฉีฉี ไม่ใช่มีแต่เจ้าสักหน่อยที่ย้ายบ้านอย่าลืมสิข้าก็เป็นสาวกสายในแล้วเช่นกัน ลี่ฉียิ้ม เจ้าหมายความว่า หลิงเทียนกล่าวนำ ฮิฮิ ตอนนี้พวกเราเป็นเพื่อนบ้านกันแล้ว ลี่ฉีกล่าวตาม พี่หญิงฉีอยู่บ้านข้างๆหรือเจ้ากะ ตอนนี้เองที่เสียงเจ้ยเจ้าดังขึ้นออกมาด้วยความดีใจเคอเอ๋อที่กำลังยกสำรับอาหารมานั้นบังเอิญได้ยินบทสนทนาของทั้งสองคนเมื่อครู่พอดีใบหน้าของนางเริ่มแดงจากความดีใจเล็กน้อย ฮิฮิใช่แล้วน้องหญิงเคอเอ๋อต่อไปนี้พวกเราคงได้เจอกันบ่อยทีเดียวล่ะ ลี่ฉีพยักหน้ารับเบาๆพร้อมยิ้มอย่างอารมณ์ดี ในขณะที่นางตอบเคอเอ๋อนางเองก็ไม่ลืมที่จะหันไปลอบสังเกตสีหน้าหลิงเทียน แต่นางก็ต้องผิดหวัง เคอเอ๋อพวกเจ้าทั้งสองคุยกันไปก่อนนะข้าจะไปช่วยมารดายกสำรับอาหารหลิงเทียนกล่าวกับเคอเอ๋อแล้วก็เดินเข้าครัวไป หลังจากนั้นไม่นานสำรับอาหารก็ถูกยกมาจัดเตรียม ชีชีมาร่วมโต๊ะกับพวกเราสิ ลี่หลัวมองไปที่ลี่ชีชีก่อนจะกล่าวเชิญชวนออกมา ไม่เป็นไรค่ะป้าหลัว ท่านแม่ของข้าคงรอข้าอยู่ที่บ้านน้องหญิงเคอเอ๋อข้ากลับก่อนนะแล้วพรุ่งนี้เจอกันท่านป้าข้าขอตัวก่อนค่ะ ลี่ชีปฏิเสธลี่หลัวอย่างสุภาพก่อนจะกล่าวลา และกลับบ้านของนางไป หลังมื้ออาหาร ต้วนหลิงเทียนรีบออกมาฝึกฝนวิชาท่าร่างวิญญาณอสรพิษเคลื่อนกายที่ลานบ้านทันที เขาย่อมรู้ดีถึงคำกล่าวที่ว่าตีเหล็กต้องตีตอนร้อน รัตติกาลพ้นผ่านอรุณรุ่งมาเยือน หลิงเทียนเดินไปยังลานประลองพร้อมกันกับเคอเอ๋อและลี่ฉีฉี ช่วยไม่ได้ที่ระหว่างทางเขาจะถูกบุรุษทุกผู้จ้องมาราวกับจะกินเลือดกินเนื้อทุกสายตามองมาด้วยความอิจฉาริษยา หากการจ้องมองสามารถฆ่าคนได้หลิงเทียนมีร้อยชีวิตคงไม่เพียงพอ เนื่องจากตอนนี้บ้านพักของพวกเขาย้ายมาอยู่ในเขตชั้นในแล้วจึงใช้เวลาเดินทางไปยังลานประลองไม่มากนัก ผู้คนมากมายนัก เมื่อมาถึงสนามประลองอดไม่ได้ที่ลี่ฉีฉีจะอุทานออกมา สนามประลองวันนี้เต็มไปด้วยผู้คนไม่ว่าจะเป็นผู้อาวุโสสาวกที่มีอายุมากแล้วเด็กตัวเล็กตัวน้อยล้วนมาชมดูกันอย่างคับคั่ง ไม่เพียงเท่านั้นบนแท่นยกสูงต่างระดับที่อยู่ตรงใจกลางของเวทีประลองย่อยทั้งสามสิบเวทีตอนนี้มีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นอยู่ด้านหน้าของสามอาวุโสคุมกฎหลัก ต้วนหลิงเทียนจ้องมองด้วยความสนใจ ชายวัยกลางคนมีสีหน้าและแววตาเด็ดขาดสวมชุดคลุมสีเขียวลากปักมังกรทอง ดูมีอำนาจและทรงพลังราวกับจะชี้ชะตาผู้อื่นได้อย่างง่ายดาย เขานั่งอยู่ตรงบัลลังก์ใจกลางแท่นสูงสถานะและตัวตนนี้ค่อนข้างชัดเจน ประมุขของตระกูลลี่ ลี่อู๋ สำหรับชายชราที่น่าจะเป็นผู้อาวุโสที่หลิงเทียนไม่เคยเห็นก็นั่งเรียงรายอยู่ด้านข้างของลี่อู๋หลิงเทียนคิดว่าชายชราพวกนี้คงเป็นอาวุโสที่มีหน้าที่สำคัญในตระกูล ข้าคิดไม่ถึงจริงๆว่าวันนี้ประมุขตระกูลลี่ จะมาด้วยตัวเอง หลิงเทียนรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย ทั้งหมดเงียบ หลังจากนั้นประมุขตระกูลลี่ลี่อู่ก็ลุกขึ้นยืนเขาควบแน่นพลังงานต้นกำเนิดก่อนที่จะแปรเปลี่ยนมันเป็นคลื่นสั่นสะเทือนส่งเสียงไปยังหูของผู้รับฟังทุกคนโดยตรง นี่เป็นการควบแน่นพลังงานต้นกำเนิดเพื่อเปลี่ยนเป็นเสียงอีกครั้ง หัวใจหลิงเทียนถึงกับเต้นไม่เป็นจังหวะ ประมุขที่ดูเหมือนจะเป็นชายอายุไม่เกินห้าสิบปีผู้นี้มีขอบเขตการบ่มเพาะไม่ต่ำกว่าระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่เจ็ด ถึงแม้ว่าผู้คนยังคงเคลื่อนที่หลั่งไหลเข้ามาแต่ทว่าสรรพเสียงภายในลานประลองกลับเงียบสงบ ตอนนี้ทุกสายตาจับจ้องไปยัง ลี่อู๋ สายตาที่จับจ้องนั้นเต็มไปด้วยความเคารพมีบ้างที่ประหลาดใจ ข้ามีความสุขอย่างยิ่งที่ทุกปีจะได้เห็นเหล่ารุ่นเยาว์ของตระกูลที่มาแข่งขันกันและแสดงความสามารถอันยอดเยี่ยม และวันนี้การแข่งขันประจำตระกูลลี่ในปีนี้จะสิ้นสุดลงสำหรับเหล่าสาวกที่ติดอันดับผู้แข็งแกร่งสามอันดับแรกสิบอันดับแรกและผู้ชนะเลิศจะได้รับของรางวัลเพิ่มจากรางวัลส่วนตัวของข้าเองอีกด้วย เอาล่ะข้าจะไม่เสียเวลากล่าวอะไรให้มากความผู้ตัดสินเริ่มการประลองได้ หลี่อูนั่งลงหลังจากที่กล่าวจบ มวลชนล้วนจับจ้องไปยังสนามประลองทั้งสามสิบแห่งพวกมันเฝ้ารอการต่อสู้คู่แรก สาวกสองคนที่ถูกขานชื่อต้องขึ้นมาประลองหากขานเรียกแล้วไม่มีการตอบรับจะถือว่าพ่ายแพ้ ผู้ชนะจะได้รับคะแนนผู้แพ้จะถูกหักคะแนน เวลาครึ่งวันเช้าได้พ้นผ่านไป แม้ว่าหลิงเทียนจะได้พบผู้แข่งขันที่แข็งแกร่งอยู่บ้างแต่ทว่าเขายังคงรักษาชัยชนะรวดเอาไว้ได้อย่างไม่มีปัญหา เมื่อถึงเที่ยงวันคะแนนสะสมเขาสูงถึงเจ็ดสิบสามคะแนนแล้ว จำนวนคะแนนสูงสุดคือแปดสิบหก คะแนน เขายังไม่พ่ายแพ้แม้แต่นัดเดียว กล่าวอีกอย่างก็คือเหลือสาวกเพียงสิบสามคนเท่านั้นที่หลิงเทียนยังไม่ได้ประลอง เคอเอ๋อก็เป็นเช่นเดียวกับเขา จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถต้านรับ กระบี่อ่อนสะเก็ดดาวตกม่วงของนางได้แม้เพียงหนึ่งกระบวนท่า หลังจากเวลาพักๆสั้นๆเคอเอ๋อก็ถูกเรียกขึ้นมาสนามประลองอีกครั้ง ฝ่ายตรงข้ามครั้งนี้ของนางคือ ลี่หยวน ลี่หยวนจ้องมองสาวน้อยบนลานประลองที่ยืนอยู่อย่างอ่อนช้อยและงดงาม นางยืนอยู่อย่างสงบราวกับไร้ซึ่งความหวาดกลัวที่ต้องปะทะกับมัน ลี่หยวนเริ่มเคลื่อนไหวทันทีหลังจากที่ผู้ตัดสินกล่าวเริ่มการประลอง ก้าวย่างล่องลอย ความแข็งแกร่งของแมมอดโบราณหนึ่งตัวถูกใช้ออกมาอย่างเต็มเปี่ยมมันเคลื่อนร่างไปจู่โจมเคอเอ๋อราวกับลำแสง วิชาวาดกระบี่ เด็กสาวไม่ได้ร้อนรนอะไร นางขยับร่างกายเล็กน้อยก่อนที่จะใช้ออกด้วยวิชาวาดกระบี่ เหนือศีรษะนางปรากฏเงาร่างแมมมอธโบราณหนึ่งตัวเช่นกัน ฟื้อบ ลี่หยวนรีบขยับตัวหลบคมกระบี่ด้วยความหวาดหวั่นเงากระบี่เกือบพาดผ่านลำคอไปแล้วหากมันเคลื่อนไหวตัวช้ากว่านี้เพียงเสี้ยวพริบตา เขาหลบมันได้ โอ้ในสามวันนี้ลี่หยวนเป็นคนแรกที่สามารถหลบกระบี่ของนางได้ อย่างที่คิดไว้ผู้แข็งแกร่งสามอันดับแรกของสาวกสายนอกย่อมไม่ใช่ชื่อเสียงไร้ราคา ฝูงชนที่เฝ้าชมการประลองต่างซุบซิบสนทนากัน บางคนคาดเดาว่า เคอเอ๋อจะได้รับความพ่ายแพ้ แต่เฉพาะต้วนหลิงเทียนเท่านั้นที่ยืนนิ่งๆไม่ได้เปลี่ยนสีหน้าท่าทางแต่อย่างใด ไม่มีใครรับรู้ถึงความแข็งแกร่งของเคอเอ๋อดีกว่าเขาอีกแล้ว นอกจากวิชาวาดกระบี่ที่เทียบเท่าวิชาระดับห้วงมหันรนบขั้นกลางและวิชาป้องกันสี่ตำลึงปาดพันช่างและวิชาท่าร่างธารารินไหลที่เป็นวิชาระดับห้วงมหันรนบขั้นสูงของเคอเอ๋อได้ฝึกฝนจนมีความสำเร็จในขั้นตอนเริ่มต้นหมดแล้ว พรสวรรค์ตามธรรมชาติและความเข้าใจของเคอเอ๋อนั้นถึงกับทำให้หลิงเทียนตกตะลึง ในด้านระดับการบ่มเพาะเคอเอ๋อเท่าเทียมกับลี่หยวน ในด้านวิชาท่าร่างทั้งคู่กล่าวได้ว่าเท่าเทียมกัน ในด้านวิชาป้องกันเคอเอ๋อเหนือกว่าลี่หยวนอย่างเห็นได้ชัด ในด้านวิชาโจมตีเคอเอ๋อก็เหนือกว่าลี่หยวนอย่างเห็นได้ชัด และจนถึงตอนนี้เคอเอ๋อยังคงใช้ออกด้วยวิชาวาดกระบี่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น นางไม่ได้ใช้วิชาสายอื่นๆอะไรในการประลองเลยด้วยซ้ำ บนเวทีประลอง ร่างของลี่หยวนกระพริบวูบไหวไปมาอย่างไม่หยุดหย่อน มันกำลังหาช่องว่างของเคอเอ๋อ และในพริบตาที่มันเห็นช่องว่างมันก็พุ่งเข้ามาจู่โจมทันที ฝ่ามือขยี้ใจ มันซัดฝ่ามือขยี้ใจอันเป็นไพ่ตายของมันออกมา หลายคนคิดว่าเคอเอ๋อต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสจากฝ่ามือนี้อย่างแน่นอนบางคนถึงกับสาปแช่งลี่หยวนที่ลงมือกับสาวน้อยงดงามอย่างอำมหิตถึงเพียงนี้ สี่ตำลึงปาดพันช่าง บนร่างของเคอเอ๋อปรากฏกำแพงพลังงานต้นกำเนิดครอบคลุมบางๆนางยื่นมือไปรองรับฝ่ามือของลี่หยวนด้วยความอ่อนช้อย วูมมม เมื่อฝ่ามือขยี้ใจปะทะกับกำแพงพลังงานต้นกำเนิดที่สร้างโดยเคอเอ๋อพลังงานที่ครอบคลุมนางอยู่กระเพื่อมอย่างรุนแรงก่อนที่จะเคลื่อนย้ายพลังฝ่ามือทั้งหมดของลี่หยวนออกไปยังที่ว่างด้านข้างพลังทำลายของฝ่ามือขยี้ใจได้แต่ปะทะกับลานประลองเมื่อทำหน้าที่เสร็จสิ้นกำแพงพลังงานต้นกำเนิดของเคอเอ๋อก็จางหายไปร่างกายงดงามของนางและเสื้อผ้าไม่ได้รับรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้น ฟุบ วิชาวาดกระบี่ถูกใช้ออกอีกครั้งในช่วงเวลาพริบตาต่อมา กระบี่อ่อนสะเก็ดดาวตกม่วงในมือของเคอเอ๋อวางพาดลำคอของลี่หยวน คมกระบี่ห่างจากลำคอของมันเพียงเศษผมกั้น ตอนนี้ลี่หยวนยังคงตื่นตระหนกและตะลึงงัน มันยืนสติเลื่อนลอยอยู่หลายอึดใจ เคอเอ๋อเป็นผู้ชนะ ผู้ตัดสินเองก็ยืนทึ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่มันจะได้สติและกล่าวตัดสินออกมาณนี่ ผู้คนที่รับชมอยู่รอบๆเวทีประลองแทบไม่อยากเชื่อเรื่องที่พวกมันได้เห็นเมื่อครู่ สาวน้อยหน้าตางดงามที่ร่างบอบบางถึงเพียงนั้นสามารถป้องกันฝ่ามือขยี้ใจที่เป็นวิชาระดับห้วงมหันรนบขั้นกลางที่มีความสำเร็จในขั้นตอนผู้เชี่ยวชาญของลี่หยวนได้โดยไม่เป็นอะไรแม้แต่น้อย น่าเหลือเชื่อเกินไป มีเพียงหลิงเทียนเท่านั้นที่รู้สึกเฉยๆเขาคาดเดาผลลัพธ์เช่นนี้ไว้ตั้งนานแล้ว เคอเอ๋อไม่จำเป็นต้องใช้วิชาทาร่างของนางเพื่อเอาชนะลี่หยวนด้วยซ้ำ วิชาป้องกันสี่ตำลึงปาดพันช่างของเคอเอ๋อนั้นเป็นวิชาป้องกันระดับห้วงมหันรนบขั้นสูงที่มีความสำเร็จในขั้นตอนเริ่มต้นซึ่งมันเทียบเท่าวิชาป้องกันระดับห้วงมหันรนบขั้นกลางที่มีความสำเร็จในขั้นตอนผู้เชี่ยวชาญ